สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดหยุมหยิมของฟังก์ชัน overloading กันนะครับว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วเราทำอะไรไม่ได้บ้าง ก่อนอื่นเลยที่คุณต้องรู้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์พื้นฐานที่สุดเลยก็คือว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะพยายาม cast argument ให้ match กับ formal argument สมมติว่าคุณผ่าน actual เป็น 10.9 แบบนี้ใช่ไหมครับผม มันก็จะ cast ตัวเนี้ยเป็น int นะครับผม ดังนั้นไอตัวนี้มันก็จะเรียกฟังก์ชันตัวนี้ก่อนอื่นนะครับ เรามา name ฟังก์ชันกันก่อนเพื่อเราจะรู้ว่ามันรันจากฟังก์ชันไหนแบบนี้นะครับ ผมก็จะหาแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน 2 โอเคครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชัน 1 ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน 2 ถ้าสมมติว่าเรารันเราก็จะรู้ว่ามันเรียกใช้ฟังก์ชันไหนใช่ไหมครับ ผมจะลองรันดูก่อน เห็นไหมครับ อันนี้เรียกใช้ฟังก์ชัน 1 เรียกใช้ฟังก์ชัน 2 เพราะว่าอันหนึ่งมีแค่อันเดียวนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้มันไม่มีปัญหา แต่มันจะมีปัญหาแน่ๆ ถ้าสมมติว่ามัน cast แล้วแล้วมันงง ผมหมายถึงอะไร มาดูกันเลยครับ สมมติว่าคุณมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคุณ overload มันเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ของคุณเป็น type long แบบนี้นะครับ long int ผมจะลอง copy ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ทำ definition มันซะ ตรงนี้ก็จะเป็น long แบบนี้ครับ แล้วก็นี่มันก็จะรันจากฟังก์ชัน 3 โอเคครับผม ถ้าสมมุติผมบอกให้มันตรงๆอ่ะ มันก็จะไม่งงนะครับ ถ้าผมใส่ L ตรงนี้ก็แสดงว่า 10.9 เนี่ยเป็นสมมุติว่าเป็น 10 แบบนี้นะครับ ก็คือ 10 เนี่ยเป็น L นะ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะรันผ่านเพราะตรงนี้เป็น 60 แต่ว่าถ้าผมไม่บอกให้คอมไพเลอร์รู้เนี่ย ผมแค่ใส่ 10.6 เฉยๆเนี่ยพอมันก็จะเริ่มงงแล้ว เอ๊ะ จะใช้ int หรือว่าจะใช้ long ดีแบบนี้ครับ ผมจะลองรันดู อ่ะเห็นไหมครับ มันปริ้นได้ทำไมล่ะครับ เพราะว่าทำไมตรงนี้ในเมื่อมัน cast ไป int กับ long มันไม่งงเหรอทำไมเรางงทำไมคอมไพเลอร์ไม่งง สรุปคือมันไม่งงนะครับ เพราะว่าไอ้ constant เดี่ยวๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือ int นะครับ ในเมื่อตรงนี้มันเป็น int ดังนั้น มันก็จะใช้เรียกฟังก์ชันนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่ามันเรียกใช้ฟังก์ชันที่ 2 เห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราบอกให้มันตรงๆว่ามันเป็น long นะ มันก็จะใช้ฟังก์ชันที่ 3 นะครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน ผมจะลองรันเห็นไหมครับ มันก็ใช้ฟังก์ชันที่ 3 ซึ่งฟังก์ชันที่ 3 ของเราเนี่ยมันเป็น long long แบบนี้นะครับผม แต่ว่าจะมีปัญหาแน่นอน ถ้าสมมุติว่าผมทำแบบนี้นะครับ ก็คือสมมติว่าเป็น 5.6 แบบนี้ 5.6 นี้เป็นชนิดอะไร 5.6 นี้เป็นชนิด double รู้ได้ไงว่าเป็น double เพราะว่า constant เดี่ยวๆเนี่ยมันconstant ที่เป็นทศนิยมเนี่ย มันจะคิดเป็น double โดย default นะครับ คุณถ้าอยากพิสูจน์ก็ใช้ size of แล้วตรงนี้สมมติว่าเป็น 5.6 แบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะ print ขนาดของข้อมูลของชนิดตรงนี้ ดังนั้นบรรทัดแรกของเราก็จะต้องได้ 8 แป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าตัวนี้มัน ambiguous ผมจะยังไม่รันนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่รัน ผมอยากให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็น 8 นะครับ อยากให้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นชนิดของ double เมื่อเรารู้แล้วว่า comment ครับ เผื่อจะได้ใช้ เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นชนิดของ double ใช่ไหม พอมัน cast เนี่ย มันก็จะงงครับว่า เอ๊ะ จะ cast ไปใช้ int หรือว่าจะใช้ long ดี เพราะว่า 2 อันเนี่ย มันมีขนาดข้อมูลเท่ากันก็คือ 4 นะครับ คุณลองก็คือ 4 นะครับ ก็คือ int กับ long ในตรงนี้ size of int ผมจะลองรันดูเอาต้องคอมเมนต์ตรงนี้ก่อนนะครับผม size of int long แล้วก็ double float long นะครับตรงนี้ก็จะเป็น float ผมจะลองรันดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ 4 ทั้งหมด 4 ทั้งหมดหมายความว่า int long float ของผมเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าถึงผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถึงผมจะพยายามรันตรงนี้ แต่ผมรู้ว่าค่า float เนี่ยมันเก็บทศนิยมได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะ cast ไปหา float แทนที่มันจะ cast ไปหา int นะครับผม ผมจะลองรันดู แต่ว่ามันรันไม่ผ่าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันงงเลยครับ มันบอกว่า ambiguous เพราะว่าไอ้ float ของผมเนี่ยกับ int ของผมเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน มันก็เลยงงนะครับผม ถ้าสมมติว่า int ของผมเนี่ยมันมีขนาดเท่ากับ 2 แล้ว float ของผมมีขนาดเท่ากับ 4 มันก็จะ cast ไปหาที่ float ได้นะครับผม เอาละครับ การ cast type เอาไว้แค่นี้ก่อน ถ้าเราไปเจอ error ที่ไหนผมจะมาบอกว่าเราจะมี error ที่ไหนกันบ้าง ในตรงนี้ครับผมจะทำให้มันถูกต้องก่อน ซึ่งก็คือสมมติว่าตรงนี้เป็น 5.6 ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้ของผมก็จะเป็น double ซะ แล้วตรงนี้ผมก็จะรันผ่าน ถ้าผมเป็น double ทำไมมันรันผ่าน เพราะว่าค่า default มันเป็น double ใช่ไหมครับ มันก็ไม่จำเป็นต้อง cast เห็นไหมครับ เพราะตัวนี้มันไม่จำเป็นต้อง cast ไปหา int ละ มันแค่ใช้เรียกใช้ double ได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะรันผ่าน ตรงนี้ก็คือเรียกใช้ฟังก์ชัน 3 เห็นไหมครับ ตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในส่วนของ prototype เนี่ยบางทีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อย่างสมมุติตรงนี้ผม copy นะครับ แล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันเป็น int ใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้ผมรับเป็นแบบ reference ตรงนี้ผมรับเป็นแบบ value นะครับ int int อยู่ตรงไหน int int อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมา copy มา แล้วผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวอร์ชัน2.1 นะครับผม อันนี้คือเวอร์ชัน2.0 นะครับ อันนี้เวอร์ชัน2.1 แล้วตรงนี้มันผมก็ cast เป็นแบบ reference นะครับผม ผมจะลองรันดูดังนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะรันไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้มันมี 2 argument ใช่ไหม มันก็จะเลือกดู เอ๊ะ อันไหนมี 2 argument บ้าง มี 3 ตัวที่มี 2 argument จากนั้นมันก็ดูอีกว่าอ๋อเป็นชนิดอะไร int int นี่หนา int int โอเค ฉะนั้น double นี้ไม่เอาตัดไป ก็เหลือ 2 อัน แล้วคราวนี้มันก็จะเลือกอีกว่า เอ้ย มันเป็น pass เฮ้ย ไอคนเขียนโปรแกรมมันจะเอา pass by value หรือจะ pass by reference ดีวะ compiler งง compiler เริ่มขึ้นวะละ <laughs> แล้วครับผมก็จะลองรันดู ซึ่งเราก็จะรันไม่ผ่านนะครับ เฮ้ย รันผ่าน แป๊บนึงนะครับ ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเรารันผ่าน เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ variable ตัวนี้มันเป็น constant ใช่ไหมครับ ดังนั้น constant ตรงนี้ก็เป็น constant เพราะว่าการรับแบบ reference เนี่ยมันจะต้องรับจาก variable นะครับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้ผมมี variable อันนึงชื่อว่า x แบบนี้นะครับ ผมก็จะ x ของผมเนี่ยให้เท่ากับ 6 แบบนี้ครับ ดังนั้นตรงนี้สมมติว่าผม pass i constant นะครับ มันก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันตรงนี้ มันก็เรียกใช้ฟังก์ชัน 2 นะครับ ผมจะลองรันดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน 2 แต่ว่าถ้าสมมติว่าผม pass เป็นแบบ reference นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเป็น x ซะ เอาละครับ compiler ก็จะงงละ โอเค โอ้ ในนี้มันเป็น variable นี่นะมันเป็นตัวแปรนี่นะ แล้วก็ตัวแปรเนี้ยมันเป็นชนิด int โอเค แล้วก็ตัวแปรเนี้ยมันก็สามารถเข้าถึง reference ได้อีก เอาละครับ คราวนี้นะครับ compiler มันจะงงของจริงนะครับ มันก็จะขึ้น ambiguous ให้เรา เห็นไหมครับ ใบแดง ปี๊ดปี๊ด is ambiguous am งง am งงมากๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น pointer มันจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า pointer เนี่ย เวลาเรา pass เนี่ย เราจะ pass address แล้วเราก็จะ pass แบบvalue มันเป็นการแสดงบอกไว้ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่มีปัญหาสำหรับdata type แบบ basic type นะครับ ถ้าเป็นarray ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเอาละครับ ผมพูดถึงอะไรเรามาลองทำดูกันเลย ดังนั้นตรงนี้ฟังก์ชันที่ 3 ของผมเนี่ย มันก็จะเป็น address นะครับ pass แบบ address โอเค ผมจะมาแก้ฟังก์ชันที่ไม่ใช่ 3 ครับโทษที 2.1 ตัวนี้ก็จะเป็น address ของ a นะครับ แล้วตรงนี้มันก็ทำการ dereference a แล้วก็ไปคูณ b นะครับผม ดังนั้นในตรงนี้มันก็จะเป็น ถ้าสมมติ x เป็น 6 แล้วนี้ก็จะเป็น 66 นะครับ ผมจะลองรันดู ซึ่งเห็นไหมครับ มันรันผ่านก็คือ 36 6 36 ถ้าสมมติว่าคุณ pass เป็น reference คุณจะทำไม่ได้ แต่ว่าคุณ pass เป็นแบบ pointer คุณก็จะทำได้นะครับผม ครับผมแล้วมาดูต่อที่ constant นะครับว่า constant เราจะทำเป็น overload ได้ไหมอย่างสมมติตรงนี้เป็น area ใช่ไหมผมก็จะ copy มาแล้วผมก็จะวางมาตรงนี้เป็น double ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ผมจะเป็น const double นะครับแล้วดังนั้นตัวนี้ผมเป็น double int ผมก็จะ copy มา แล้วผมก็จะวางไว้ตรงนี้ ก็จะเป็น const double const double แล้วตัวนี้ก็จะเป็น 3 ก็จะเป็น 3.1 นะครับ ฟังก์ชัน 3.1 ผมก็จะลองรันดูว่าถ้าสมมติตัวนี้มันเป็น double นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น double x เท่ากับ 6 ผมจะลองรันดูครับว่าได้หรือไม่เห็นไหมครับ มันบอกว่าตัวนี้redefine of void main double int หมายความว่า เอ๊ะ มันเหมือนกันนี่นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น double ตรงนี้มันเป็น const double ทำไมมันบอก redefine หมายความว่า redefine หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่ามันเรา define มัน 2 ครั้งนะครับ 2 ครั้งจริงเปล่า สมมติว่าจะลองลบนะครับ ผมก็จะ copy แล้วผมก็จะวางมา แล้วจะมาดูว่ามันใช้อันนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับผม คือหมายถึงว่ามันใช้ debug เหมือนกันหรือเปล่าครับ ผมก็จะ copy แล้วผมก็จะวางตรงนี้เห็นนะครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ ซึ่งก็ได้อันเดียวกันบอกว่า redefine ดังนั้นไอ้ const double กับ double เนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ คุณจะเอามาไว้ด้วยกันไม่ได้นะครับ พักหายใจหายคอกันสักครู่ครับ แล้วมาทำกันต่อ เอาละครับ พักเสร็จแล้วเราก็มาว่ากันต่อเลย ซึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่าคุณจะเป็นใช้ const แต่ว่าเป็น pointer นะครับ มันจะมีปัญหาหรือเปล่า ซึ่งมันไม่มีปัญหาครับ ผมจะมาลองดูเลย ตัวนี้เราเป็น pointer ธรรมดานะครับ ผมก็เป็น area int int แต่ว่าถ้าตรงนี้เราเป็น const แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น มันก็จะเป็นแบบนี้ โอเคครับ แล้วใน int มันอยู่ตรงไหน int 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 pointer int pointer เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน 2.1 ก็คือ int pointer นะครับ ผมก็จะทำการ copy มันมา แล้วจากนั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2.2 ซึ่งเวอร์ชัน2.2 เนี่ย มันก็จะเป็น const นะครับ const int นะครับ ผมจะลองรันดูว่ามันจะผ่านหรือไม่ เห็นไหมครับ มันรันผ่านก็แสดงว่าตัวนี้มันไม่ใช่ redefine แสดงว่าไอ้ compiler มันมองว่า const pointer กับ pointer ธรรมดามันเหมือนกันนะครับผม ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ของผมเป็น int x นะครับ x เป็น type int ครับผมมาผ่านตรงนี้มันจะเรียกฟังก์ชันไหน ผมจะลองรันดู ซึ่งมันเรียกฟังก์ชันที่ 2 นะครับ ก็คือ int int ธรรมดานี่ครับ ฟังก์ชันที่ 2 ถ้าสมมุติว่าผมใช้แบบ address ก็คือ of operator แบบนี้ของ x นะครับ ดังนั้นมันจะต้องเรียก pointer แน่นอน โอเคครับ มันไม่เรียกแบบ pass by value เพราะว่าเรา pass แบบ pointer นะครับผม เรา pass แบบ address ดังนั้นมันก็จะมี 2 ตัวให้เลือก เอ๊ะ มันจะเลือกอันไหนดี อันนี้ 2.1 ดีหรือ 2.2 ดีใช่ไหมครับ 2.1 ก็คือธรรมดา 2.2 ก็คือ const pointer ผมจะลองรันดูนะครับ มันเลือก 2.1 ธรรมดา เพราะอะไรครับ เพราะว่า x มันเป็นชนิด int ธรรมดา แต่ว่าถ้าสมมุติว่า x ของเราเป็น const นะครับผม const มันก็จะเลือก 2.2 นะครับผม เห็นไหมครับ 36 เพราะว่าตรงนี้มันเป็น const variable แล้วตรงนี้มันก็จะเรียก pointer ที่ point ไปหา variable นะครับ ก็คือชนิด const int คุณจำได้ไหมครับว่า const int กับ int const ต่างกันยังไงครับ int const แบบนี้ครับ แล้วก็ const int ต่างกันยังไง ถ้าคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้ครับ กรุณา <laughs> ไปดูวิดีโอที่ผ่านมาที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือเรื่อง const กับ pointer นะครับ อีกนิดนึงครับ หยุ่มหยิมจริง ๆ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่า overloading function เนี่ยเขาสมมติว่าคุณมีตรงนี้นะครับ ก็คือ area แล้วก็คุณก็จะมีตัวนี้อีกอันนึง area แต่ว่าตรงนี้แทนที่จะไว้ แต่ว่าคุณ return ค่าเป็น int แบบนี้นะครับ แล้วแบบนี้ compiler มันไม่ให้นะครับ ถ้าผมจะลองรันดูเห็นครับ มันบอกว่า new declaration int int เห็นไหมครับ มันบอกว่า เฮ้ย อันนี้มันเหมือนกันนะ มัน declare เหมือนกันนะ เพราะว่าฟังก์ชัน overload เนี่ย คุณจะ concentrate เฉพาะ signature ก็คือตรงนี้เท่านั้นนะครับ คุณจะทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อ signature ของคุณต่างกัน ซึ่งในที่นี้ของผมก็จะเป็น int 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 นะครับ ถ้าผมทำแบบนี้มันก็จะรันผ่านนะครับ แล้วมันรันผ่าน แล้วทำไมมันรันผ่านนะครับ ทั้งที่เรายังไม่ได้ define มันเลยใช่ไหม เรามีแค่ prototype แต่ว่ามันไม่รู้ไง เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหน prototype มันอยู่ตรงไหน แต่ว่าเรารันผ่านนะครับ ผมจะลองรันดูอีกทีครับ อันนี้ไม่ได้magic นะครับ ไม่ได้มายากลนะครับ มันเป็นของมันเองธรรมชาติ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้ compiler มันรู้ว่าโอเคโอ้ถ้าฉันเจอ area int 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 นะ มันจะ return ชนิด int type นะ โอเคครับ ในเมื่อมันไม่เจอ มันก็ไม่เรียกไง พอมันไม่เรียกมันก็ไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมจะเรียกนะครับ area แล้วก็ 1 2 3 แบบนี้ครับ ผมจะลองรันดู มันก็จะบอกว่า เห็นไหมครับ undefined reference to area มันบอกว่าโอเค ในฟังก์ชันนี้นะ มันไม่มี definition นะ ถ้าสมมติว่าผมมี definition ตรงนี้ มันก็จะรันผ่านนะครับ definition ตัวนี้ก็แค่ return turn return ก็คืออะไรอะไรบ้าง ก็เอาตรงนี้ให้มันเป็น abc เลยนะครับ a b แล้วก็ c ก็ return a คูณ b คูณ c แค่นี้ครับผม ผมก็จะรันผ่าน ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะรันผ่านง่ายๆเลยนะครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ผมมีข่าวร้ายอย่างหนึ่งที่จะบอกครับ มันยังมีข้อมูลอีกเยอะแยะสำหรับ overloading ของ reference นะครับ เมื่อกี้คุณเห็นว่า reference กับไอตัวนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าไอเฉพาะถ้าสมมติว่าคุณไม่มีตัวนี้นะครับผม คุณไม่มี double ตัวนี้ แต่ว่าคุณมี double แล้วก็ reference แบบนี้ครับ แล้วคุณก็จะมี ตรงนี้คุณก็จะมี double แล้วก็ const reference อีกแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับแต่ว่าผมไม่ได้เอามาไว้ที่นี้อาจจะทำเป็นเอกสารไว้ข้างล่าง หรือไม่งั้นก็ข้ามไปอันอื่นเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเรามาใช้ common sense นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า อะไรเนี่ยให้คุณคิดว่า คุณลองคิดดูคุณลองจินตนาการดู ถ้าคุณเป็นคนสร้างภาษา C++ เนี่ยคุณจะทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วคุณก็จะได้อะไรเยอะแยะจากการคิดแบบ crazy crazy แบบนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้ผม ให้ข้อมูลคุณไปเยอะแยะไปหมดเลยแทนที่จะทำหลาย ๆ วิดีโอเอาละครับผมแต่เพื่อให้ประหยัด ไม่ใช่ประหยัดครับ เพื่อให้วิดีโอของเราสั้นลงเอาครับผมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ